สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เคยไหมคะ เวลาที่เกิดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน พยายามหาทางแก้เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที แต่มันจะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยไปเลย เมื่อเจอบุคคลอัจฉริยะเหล่านี้ ที่เปลี่ยนเรื่องง่ายๆให้โคตรง่ายเข้าไปอีก แม้จะแฝงความฮาไปนิดหนึ่งก็ตาม เอานาของแบบนี้มันต้องลองจริงๆ จะได้ผลแค่ไหนต้องลองดูกันค่ะ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ล้ำไปกว่าการขี่สกูตเตอร์แบบเดิมๆ เมื่อหนุ่มคนนี้ขอเพิ่มเติมฟังก์ชันแสนสบายให้กับพาหนะ ด้วยการนำโซฟาตัวใหญ่มาติดตั้งบนสกูตเตอร์ไฟฟ้า ให้อารมณ์เหมือนกำลังขับรถหรูมันซะเลย ทีนี้แหละจะขี่ไปไหน ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะปวดหลังหรือปวดก้นอีก แถมยังเป็นที่จับตามองแก่ผู้พบเห็นซะด้วย แต่จะไปเข้าตาตำรวจด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ เรื่องนี้แอดจะไม่ยุ่งค่ะ ใช้เสื้อฮู้ดแทนถุงใส่ป๊อปคอร์น ช่วงนี้ออกไปดูภาพยนตร์ในโรงอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่บ้านแล้วดันอยากได้อารมณ์เหมือนไปข้างนอก ก็ต้องลองเพิ่มเมนูเด็ดอย่างป๊อปคอร์นเข้าไปด้วย แต่ถ้าไม่อยากถือให้เมื่อย แนะนำวิธีแบบผู้ชายคนนี้เลย ด้วยการใส่เสื้อมีฮู้ดกลับด้านมาไว้ด้านหน้า จากนั้นเทป๊อปคอร์นลงไป หิวเมื่อไหร่ก็หยิบกิน แถมยังเหลือมือไว้อีกด้านถือเครื่องดื่ม หรือหยิบทิชชู่เช็ดน้ำตาเวลาดูฉากซึ้งกินใจได้อีกด้วย เอาใครว่างต้องลองไปทำบ้างแล้วล่ะ เบาะเสริมท้ายจักรยาน จะทำยังไงดีถ้าคุณมีจักรยานแค่คันเดียว แต่ต้องส่งเจ้าตัวเล็กทั้งสองไปโรงเรียน ถ้าปั่นไปกลับสองรอบ คงจะน่องปูดเป็นลูกมะกรูดก่อนแน่นอน ไม่เป็นไร บ้านนี้เขาทำได้ ด้วยการนำลังพลาสติกตัดช่องออกด้านหนึ่ง แล้วติดตั้งตรงเบาะหลังจักรยาน ถึงเวลาก็ให้พวกเขาเข้าไปนั่ง เป็นอันว่าคุณพ่อก็ปั่นชิวปลิวลมได้ โดยไม่ต้องกลัวนักเรียนตัวน้อยตกจากหลังจักรยานอีกด้วย ประหยัด อัจฉริยะสมกับเป็นยอดคุณพ่อจริงๆค่ะ ไก่โอ๊กกันชน คนขับรถส่วนใหญ่คงกังวลทุกครั้งเวลาหาที่จอด เพราะเกรงว่าจะเผลอไปชนรถของคนอื่น แม้จะมีเทคโนโลยีพวกเซ็นเซอร์และกล้องก็ตาม ดังนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเตือนให้คุณรู้ว่าใกล้จะไปจุบคนอื่นแล้ว ก็คือเจ้าไก่โอ๊กสีเหลืองหน้ากวนๆนี่แหละ เหมามาเลยหลายๆตัว เสร็จแล้วจัดแจงไว้ตรงด้านหน้ากันชนรถยนต์เหมือนคุณพี่คนนี้ หากโดนเมื่อไหร่ มันก็จะส่งเสียงร้อง ออกมาลั่นถนนให้รู้เองแหละ แก้ปัญหาไม่มีที่นั่งบนรถเมล์ เคยขึ้นรถเมล์แล้วต้องยืนตลอดเพราะที่นั่งไม่พอ หรือคนเยอะจนเบียดเสียดกันบ้างไหมคะ ถ้าเจอบ่อยจนรู้สึกอารมณ์บ่จอยแล้วล่ะก็ คงต้องดูความอัจฉริยะของเจ้าของสกูตเตอร์คนนี้เป็นตัวอย่าง ที่แก้เมื่อยด้วยการใช้สิ่งที่มีไปแขวนกับราวรถเมล์แล้วขึ้นไปนั่งเหมือนนั่งชิงช้า ไม่ต้องยืนให้เมื่อยอีกต่อไป แต่ถ้าเจอรถเมล์ซิ่งก็ระวังนิดนึง เพราะอาจโดนแรงเหวี่ยงจนเวียนหัวหงายท้องได้จ้า พัดลมโดรน วิธีแก้ปัญหาห้องนอนร้อนแบบคนฉลาดล้ำ ต้องไม่มีคำว่าธรรมดา ถ้าไม่เชื่องั้นลองดูชายคนนี้ ที่แก้ร้อนด้วยการนำโดรนมาผูกติดเท้า จากนั้นก็เปิดให้ใบพัดทำงาน ลมเย็นๆก็จะเป่าเข้ามาที่หน้า หรืออยากย้ายองศาก็แค่ขยับขา เป็นอันว่าเย็นฉ่ำชื่นใจมันทุกทิศทาง เข้าใจหาทำมากๆ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินซื้อโดรนตัวเป็นพัน แต่ขี้เกียจซื้อพัดลมสักตัวซะจริงๆ ส่งของจากชั้นบนแบบคนฉลาด การย้ายออกจากคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์สักที หลายคนคงรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยและเปลืองแรงสุดๆ เพราะต้องยกกล่องลงมาจากด้านบน กว่าจะถึงข้างล่างแทบจะหน้ามืด แต่ถ้าจะให้สนุกกว่าที่เคย ต้องดูบ้านนี้เป็นตัวอย่าง โดยใช้ผ้าใบพื้นยาวโยงออกมาจากหน้าต่างหรือระเบียงห้อง แล้วให้เพื่อนรออยู่ข้างล่างจับปลายผ้าใบไว้ให้แผ่ออก พอเรียบร้อยก็ให้คนด้านบนส่งของลงสไลเดอร์โฮมเมดกันเพลินๆยาวๆ ไม่เหนื่อยแรง และข้าวของที่มีก็ปลอดภัยด้วย ขาตั้งเฉพาะกิจ ขึ้นชื่อว่าอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆจากค่ายผลไม้ เป็นอะไรที่แพงมาก และถ้าคุณไม่มีงบซื้อแล้วก็ ให้ดูคนพี่คนนี้เป็นตัวอย่าง ขาดขาตั้งใช่ไหม งั้นใช้อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายอย่างไม้แขวนเสื้อมาลองดูสิ โดยใช้ตะขอเกี่ยวไว้กับที่เสียบขาตั้ง วางไม้แขวนให้ตั้งทำองศาที่พอดีกับพื้นรับน้ำหนักจอ เราก็จะได้ขาตั้งจอเฉพาะกิจไว้ใช้งาน ชนิดที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีกหลายพันบาทอีกต่อไป ขนาดไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่ทุกคนจะมีถ่านไฟฉายสำรองติดบ้านไว้ตลอดเวลา และบังเอิญวันนี้ต้องส่งงานซะด้วย ถ่านไซส์เดียวกันกับเมาส์ดันมาหมดอีก เอางี้ ถ้าไม่พอดีก็ทำให้มันยัดเข้าไปได้ซะสิ อย่างเช่นพี่คนนี้ใช้ถ่านขนาดใหญ่ยัดเข้าไปในช่อง โดยให้แต่ละขั้วแตกกันเป็นแนวทแยง เพียงเท่านี้ก็ใช้ปั่นงานต่อได้อีกยาวๆ แต่เป็นไปได้ ซื้อถ่านหลายไซส์มาติดบ้านไว้จะดีกว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุดค่ะ ห้องน้ำ DIY บางครั้งการสร้างห้องน้ำใหม่ตามพื้นที่ห่างไกลอาจเป็นเรื่องยาก ไหนจะเรื่องวัสดุ หรือแม้กระทั่งงบประมาณที่บานปลาย ยกเว้นว่าคุณจะเป็นคนอัจฉริยะที่สามารถ DIY ขึ้นมาใหม่ ด้วยการเจาะหลุมวางที่นั่งก่อน แล้วหาถังพลาสติกขนาดใหญ่มาวาง พร้อมกับเจาะประตูไว้เปิดปิดก็เป็นอันเรียบร้อย และไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่น เพราะมีรูระบายอากาศอยู่ด้านบนไว้ให้ ฉลาดล้ำแบบนี้ เลือกตั้งครั้งหน้าคงต้องช่วยกันดันไอเดียนี้ซะหน่อยแล้ว ตัดผมเองอัจฉริยะ คนฉลาด ไอ คิว สูงจะตัดผมทั้งที คงไม่ใช่วิธีการแบบทั่วไปแน่นอน เพราะหนุ่มคนนี้ใช้วิธีการตัดผมช่วงท้ายทอย ด้วยการตั้งกล้องถ่ายด้านหลัง เชื่อมต่อจอมอนิเตอร์อยู่ตรงหน้ากระจก แล้วใช้ปัตตาเลี่ยนค่อยๆตัดให้เป็นทรง เป็นอันว่าไม่ต้องเสียเงินหรืองอช่างอีกต่อไป แต่อาจจะเสียเวลา set up มุมกล้องเล็กน้อย และไม่รับประกันว่าจะแหว่งเท่านั้นเอง ซูมรูปไม่แตกด้วยกล้องส่องทางไกล จะทำยังไงดีเมื่อไปดูคอนเสิร์ตหรือดูกีฬา ที่นั่งเราดันอยู่ไกลมากเหมือนนั่งดูอยู่บนดอย และพอจะถ่ายรูปศิลปินหรือนักกีฬาใกล้ๆ ดันไม่มีกล้องเลนส์ซูมโหดๆซะด้วย นั่นไม่ใช่ปัญหาของคนอัจฉริยะ สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะชายคนนี้เขาส่องเลนส์กล้องเข้ากับช่องดูของกล้องส่องทางไกล เป็นอันว่าได้ภาพระยะไกลแบบไม่แตกสมใจ เหมือนกับถ่ายจากที่นั่ง วี ไอ พี เลยทีเดียว และยังได้ฟิลเตอร์แจ่มๆแบบไม่ต้องใช้แอปเพิ่มอีก จัดว่าเก๋ เท่ระเบิดไปอีกแบบอยู่นะ ยุ่งแค่ไหนก็คุยโทรศัพท์ได้ สำหรับคนที่ไม่มีหูฟังใช้ และบังเอิญต้องรับโทรศัพท์ตอนกำลังยุ่งๆอยู่ คงรู้สึกหงุดหงิดกันไม่น้อย หรือหยิบมารับสายที่ก็เล่นเอาวุ่นวายไปหมด แต่นั้นไม่เป็นปัญหาสำหรับหนุ่มใหญ่แต่ใจโคตรเฟี้ยวคนนี้ เพราะเขามาพร้อมกับความอัจฉริยะ มือไม่ว่าง หูฟังไม่มีใช่ไหม ก็แค่ใช้เชือกพันโดยให้โทรศัพท์อยู่ตรงตำแหน่งหูพอดีสิ เท่านี้ก็จบเรื่อง เมาส์มอยไป ล้างจานไป เห็นไหมง่ายแค่นี้เอง ตัดหญ้าแบบใหม่ งานตัดหญ้าในสนามใหญ่ๆไม่ใช่เรื่องสบายเลยสักนิด แม้จะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ก็ตาม แต่ก็ต้องคอยเข็นเครื่องวนไปมารอบสนาม กว่าจะเสร็จทีแทบเป็นลม แต่ผู้ชายแก๊งนี้มีสุดยอดวิธีการทุ่นแรง ด้วยการใช้รถ เอ ที วี ขับพาทั้งคนทั้งเครื่องตัดหญ้าวนไปรอบสนามแทนแบบปกติ ขับสนุกและไม่เมื่อยอีกต่างหาก ช่างคิดซะจริงๆ หลังจากนี้ต่อให้โดนใช้ตัดกันทั้งวัน ก็ไม่หวั่นกันอีกแล้ว โซฟาจากทราย เหนือกว่าการสร้างปราสาททรายธรรมดาธรรมดา ก็คือสร้างโซฟาแสนสบายจากทรายบนชายหาดของพี่นาเข้มคนนี้ละจ้า ในเมื่อเตียงผ้าใบมันเล็กไป แถมนอนบนพื้นทรายก็ไม่เท่ งั้นก็ทำขึ้นมาเองซะเลยสิ เสร็จแล้วก็แค่ปูผ้าลงไปกันทรายติดตัว เป็นอันว่าได้พักผ่อนสบายเหมือนนอนอยู่บ้าน แต่ถ้าคิดจะเลียนแบบก็เช็คฝีมือกันก่อนนิดนึง เพราะอาจจะลำบากแทนที่จะสบายได้ค่ะ เปิดฝาขวดด้วยที่ดัดขนตา เป็นผู้สาวอยู่บ้านคนเดียว อยากดื่มเครื่องดื่มซะหน่อย แต่ลืมไปว่าไม่มีที่เปิดขวดซะงั้น ไม่เป็นไรจ้า ระดับคน ไอคิวสูงกว่าตึกเบิร์จคาลิฟาอย่างเรา ก็ต้องหาอุปกรณ์ใกล้ตัวมาใช้ เอ เอาอะไรดีนะ อ่ะ เจอแล้ว ที่ดัดขนตาจ้า ว่าแล้วก็เอามาหนีบขอบฝา จากนั้นค่อยๆดึงออกเป็นอันเสร็จพิธี ได้ดื่มด่ำกับรสชาติเครื่องดื่มแบบไม่ต้องง้อใคร ถือเป็นไอเทมที่ใช้ดีมีประโยชน์ซะจริงๆ แก้ประแจใหญ่เกินน็อต เครื่องมือช่างที่ใช้โดยคนที่ไม่รู้มาก่อน ก็มักจะเกิดปัญหาทางเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นการเลือกใช้ประแจ บางทีอาจจะเลือกไซส์ใหญ่เกินกว่าหัวน็อตที่ใช้ แต่สำหรับอัจฉริยะอย่างเรา แค่นี้จิบๆเอง ในเมื่อเกิดช่องว่าง ก็หาอะไรมาอุดสิ อย่างเจ้าของบัญชีทวิตเตอร์คนนี้ เขาใช้เหรียญ หรือไม่ก็ปลายไขควงมายัดตรงช่องว่าง แล้วค่อยๆบิดให้แน่น เห็นไหมคะ ชีวิตไม่มีอะไรยากเลย วาดรูปแบบอัจฉริยะ เหล่า artist ที่ชอบวาดรูปทั้งหลาย คงเคยประสบปัญหาลงสีไว้ส่วนหนึ่ง พอเอามือไปวางเพื่อระบายสีอีกส่วนของกระดาษ กลายเป็นว่าเปื้อนไปทั้งแถบ ราวกับกลัวไม่รู้ว่าทำงาน art มา ถ้าคุณเป็นคนงบน้อยแต่อัจฉริยะมากๆแล้วก็ ดูคนนี้เป็นตัวอย่าง ใช้ถุงมือยางที่หาได้ทั่วไปมาตัดนิ้วออก เหลือเพียงแต่นิ้วก้อยเอาไว้ จากนั้นนำมาสวมเวลาทำงาน เป็นอันว่าวาดภาพได้แบบไม่ต้องกลัวเลอะเทอะกันอีกแล้ว สวมหน้ากากยังไงไม่ให้เจ็บหู ในช่วงที่ทุกคนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาแบบนี้ คงประสบปัญหาอาการเจ็บหูจากสายเกี่ยวไม่น้อย แต่ถ้าคุณเป็นคนรักเสียงเพลง มี headphone ติดตัวเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม แบบชายคนนี้แล้วก็ งั้นลองเปลี่ยนจากคล้องสายที่หู ไปคล้องที่ headphone แทน พอเสร็จปุ๊บ หน้ากากก็จะปิดปากพอดี และได้ฟังเพลงเพลินๆยาวๆกันอีกต่างหาก ไอเดียเลิศขนาดนี้ ปรบมือให้ดังๆไปเลยค่ะ เล่น iPad สไตล์คน cool มั่นใจว่าทุกคนที่นอนเล่น iPad หรือโทรศัพท์มือถือ ต้องเคยเผลอทำร่วงใส่หน้ากันบ้างแหละ คุณนะ แต่แข้งข้างมันไม่ได้ feel นี่นา เลยทำให้หนุ่มสุด cool นายนี้ปิ๊งไอเดียเจ๋งๆ แม้จะดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ขึ้นมา ด้วยการใช้เทปกาวติดตรงเพดาน ให้สายห้อยลงมาด้านล่างสองเส้น แล้วแปะติดกับ iPad ให้พอดีระดับสายตา จะได้นอนเล่นสะดวกสะดวก ไม่ต้องกังวลว่าจะร่วงใส่หน้าจนเจ็บตัวอีก ช่างคิดจะจริงเลยนะพ่อหนุ่ม
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ